พา FC ข้ามกระเช้าไปที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ น้ำ ปิ่มแล้วนะครับ จะเข้าวัดแล้วนะครับ นี่เป็นหอคอยที่วัดนิเวศครับ ดูครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อีกไม่ถึงเมตรนะครับ จะถึงกระเช้าแล้วครับ นี่ครับกระเช้าลุยน้ำแล้วครับ โอ้ปีนี้น้ำเยอะมากครับ นี่ครับต้องนั่งกระเช้าข้ามนะครับ บรรยากาศครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ FC ฝั่งพระราชวังครับ น้ำอีกนิดเดียวนะครับ